ใส่อย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ เฮ้ ใส่แล้วมันก็สวยดีนะพี่เกล
แต่ธันวาเป็นผู้ชายนะ
เกลลี่เสร็จหรือยังลูก
เออแป๊บนึงนะคะคุณแม่แป๊บนึงค่ะหนูเพิ่งเล่นกับน้องเสร็จแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ณห้องนอนของน้องธันวา ณ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง น้องธันวากำลังจะเข้านอน คุณแม่บอกให้พี่เกลลี่และน้องธันวา ช่วยกันเก็บของเล่นบนที่นอนให้เรียบร้อย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ธันวามาช่วยพี่เกลเก็บของเล่นสิเดี๋ยวคุณแม่จะพาธันวานอนแล้วนะ
ไม่เก็บหรอกพี่เกลพี่เกลเก็บคนเดียวเลยนะธันวาจะเล่นจำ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 
ธันวาธันวาทำแบบนี้ไม่ได้นะธันวาจะเล่นอะไรธันวาก็ต้องเก็บก่อนอันนี้เราเล่นด้วยกันเราก็ต้องเก็บด้วยกันนะธันวาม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 าช่วยพี่เกลเก็บ
ได้เลยได้เลยเก็บให้ก็ได้
เก่งมากเลย
อึบอึบโอ้ย
เราต้องเอาของในนี้ออกให้หมดก่อน
ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้พี่เกลมันจะได้เร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวของมันทับกันพังหมด
อ่ะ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 ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้เฮ้ย
อ่ะอ่ะเสร็จละ โอ้ เสร็จละคุณมา
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาบนที่นอนดีกว่าพี่เกล
เฮ้ย
อันนี้ใส่ไม่ได้นะคุณมามันไม่ใช่ของเดียวกันเอาออก
แล้วมันต้องเอาใส่ตรงไหนล่ะพี่เกลใส่บนหัวหรือเปล่านะ ใส่อย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ เฮ้ ใส่แล้วมันก็สวยดีนะพี่เกล
แต่ทำไมเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายก็สวยได้นะ เกลลี่เสร็จหรือยังลูก
เออแป๊บนึงนะคะคุณแม่แป๊บนึงค่ะหนูเพิ่งเล่นกับน้องเสร็จแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยมีอะไรกันลูก
คุณแม่
โอ้ อะไรกันลูกอะไรกัน
น้องเล่นแป้งค่ะคุณแม่แล้วน้องก็ไม่ช่วยหนูเก็บของเล่นด้วยอ่ะ
ธันวาทำไมทำแบบนี้ครับโอ้โหเอาแป้งมาเทใส่แก้วเต็มเลยธันวาครับทำไมไม่ช่วยพี่เกลเก็บของบอกคุณแม่ก่อนเร็วธันวาครับ
ก็มันเหนื่อยอะแม่มันเยอะเกินนะคะธันวาก็เลยเบื่อเบื่อไม่อยากเก็บมาเล่นแป้งดีกว่านี่ทาหน้าเลยโอ้โหหล่อจังเลยอะแม่ หล่อไหมล่ะแม่จ๋า
ทีหลังเล่นกันก็ต้องช่วยกันเก็บนะเราไม่เล่นแป้งนะคะมันเป็นฝุ่นนะครับเข้าใจไหมครับ ใจ เก่งมาก
และคลิปนี้นะคะพี่ๆน้องๆคนไหนเล่นของเล่นด้วยกันก็ต้องเก็บด้วยกันนะคะพี่น้องกันก็ต้องช่วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้เกลลี่กับน้องธันวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย